ปลาโอนึ่งนี่แหละ ไปใส่น้ำมัน ตอนนี้ตาชัยนี่จะมาเตรียมเครื่อง มีมะม่วง ใบมะกรูด หอมแดง ตะไคร้ พริกขี้หนู แล้วตาชัยจะมาซอย แล้วเตรียมเครื่องยำ เดี๋ยวสับตะไคร้ก่อน เอ้ย สับมะม่วงก่อน ตาชัยใช้พริกเดียว ไม่ใช้เยอะ เดี๋ยวมันจะเปรี้ยวเยอะไป เนี่ย ใครไม่กินปลาโอก็ใช้ปลาทู มะม่วงตาชัย มะม่วงน้ำดอกไม้นะ ตาชัยเก็บมาจากต้นตาชัยเนี่ย แค่นี้พอ นี่ก็ซอยตะไคร้ ปิ้งปลาก่อน กลับปลาดูบ้าง โอเค เหลืองแล้วนี่ ใช้ได้ เดี๋ยวมาแกะเอา โอ้โห เหลืองใช้ได้ เลยซอยตะไคร้ ตะไคร้อ่อนมากเลยเนี่ย อือหือ พอตะไคร้พอ ปิดเตาแล้วใครปิดเตาแล้วนะ ซอยหอมต่อ วันนี้อยากกินปลาทูไม่ปลาโอยำไหม อร่อยเหมือนกัน แต่ใจจะทายว่าจะอร่อยกว่าปลาทูนะ แล้วแต่คนชอบ ใส่เครื่องเยอะ ใส่ไปเลย อันนี้ซอยพริก กับข้าวง่ายๆก็จะใช้เมนู ยำปลาโอ ยำปลาโอนึ่ง ชอบมากใส่มากเผ็ดมากก็ใส่มาก พริกใส่ลงไป นี่ใบมะกรูดโอ้โหใบเบิ่มเบิ่ม เราเอาก้านออก นี่ ใบใหญ่จังเลย ดีจัง ม้วน ซอยไป เรื่องเข้ากันดีเนี่ย ใช้คลุกเลย เดี๋ยวให้แกะปลาใส่ ไหมเนี่ย น้ำยำตาชัย นี่มะนาว บีบไปเลย เดี๋ยวแกะปลาใส่ไปแล้วคลุกมะนาวบีบไปเลย มันนี่มะนาวต้นตะไคร้เนี่ย ลูกมันล่มเลย นี่น้ำปลา นี่น้ำตาล นิดหน่อย ผงชูรส ตามใจชอบ ยำปลาโอของตาชัย แค่น้ำยำนี่ก็น้ำลายไหลแล้วเนี่ย นี่จะใช้มะแกะปลาโอใส่ แกะเป็นชิ้นไปเลยอย่าไปแกะจนละเอียดยิบ กินเอง ใช้แกะชิ้นใหญ่ๆนะ ร้อน แกะก้างออกให้หมด ได้กินคลุกข้าวได้อร่อยอร่อย เป็นกับแกล้มก็ดี เป็นกับข้าวก็แจ๋วเลย เยอะนะเนี่ย โอ้โห กับข้าวง่ายๆ กับตาชัยมีหนวด มื้อนี้ยำปลาโอ แซ่บๆ เลย ซอยหอม ซอยตะไคร้ ซอยพริก สับมะม่วง บีบมะนาว ใส่น้ำปลา ปรุงรส ผงชูรส โอ้โห ทำกัน ลองไปทำกินกันดูพี่น้อง ยำปลาโอ ตำราเดียวกับยำปลาทูแหละ ใครอยากกินปลาอะไรก็ใส่เอา คลุกฮะ คลุกให้น้ำยำเนี่ย น้ำยำเข้ากับปลา นะ เดี๋ยวชัยขอชิมหน่อย ใช้ก็ชิมหน่อย ขอน้ำปลานิดนึง ใส่นี่ลงไปหน่อยสะระแหน่ จัดจานจัดจาน สะระแหน่โรย นี่ท่านผู้ชม ยำปลาโอ กับข้าวตาชัยมีหนวดวันนี้กับข้าวง่ายๆกับตาชัยมีหนวด วันนี้ยำปลาโอ น่ากินไหม แซ่บๆเลย ขอบคุณครับ อย่าลืมกดติดตามช่องตาชัยมีหนวดด้วยนะเป็นกำลังใจให้ตาชัยมีหนวดด้วยนะกด Subscribe กดแชร์ให้ตาชัยด้วยขอบคุณมากขอบคุณครับ